คนที่โลกส่วนตัวสูงสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรรู้ไหมคนที่เข้าใจเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครก็ตามที่เข้าใจความรู้สึกของเขาเขาจะมีนิ่งทันทีว่านั่นคือความรักด้วยความที่เขาแคร์ความรู้สึกตัวเขาเองกลับกันกับคนที่ปมขาดความอบอุ่นเขาจะมีนิ่งต่อเมื่อความรักของเขาคือการที่ให้เวลากับเขาสนใจเขามีแสงลงที่เขาสินั่นคือเขาจะตีความทันทีว่าคนคนนี้รักฉันดังนั้นแม่งสวนทางกันน่ะพองอแงทะเลาะกันไอ้นี่ก็หงุดหงิดพูดไม่ดีใส่ปุ๊บไอ้คนนี้แทนที่จะตีความแบบตรงไปตรงมาว่าเฮ้ยมันแค่หงุดหงิดแต่กลายว่ามันตีความรวมไปว่าหงุดหงิดเท่ากับไม่รักกูจะมีวิธีไหนที่ให้ความสำคัญได้อะบอกเลิกเนี่ยแหละมันคือการที่ทำให้เขารู้สึกว่าจะสูญเสียเราไปแล้วนะเห็นความสำคัญของฉันได้หรือยังพอโดนง้อรู้สึกได้แล้วความสำคัญกลับมาแล้วยิ่งบอกเลิกเท่าไหร่ปมโลกส่วนตัวสูงจะยิ่งเข้าใจว่ามึงไม่เคยเข้าใจกูจริงๆเลยนี่หว่าคบกับคนนี้แล้วเหนื่อยจังเลยดังนั้นมันก็จะเกิดการแคร็กของความสัมพันธ์แล้วสุดท้ายก็แยกทางเพราะคิดว่าคนอีกคนหนึ่งไม่รักฉันถ้ามองตามความเป็นจริงคือปมของเขาและเธอเจ็บปวดน้อยใจที่เธอไม่ง้อฉันที่เธอไม่ให้ความสนใจกับฉันเลยอะไรแบบเนี้ยเราอยู่กับห่วงของอารมณ์มันทำให้เราตัดสินใจเลิกกันเถอะคุณค่าของเราไม่มีเลยเรารู้สึกว่าเธอไม่เคยเห็นค่าฉันเลยมนุษย์ทุกคนเวลาจะรักกันอยากได้ความรักที่ยืนยาวไปจนแก่วิธีการที่จะอยู่กันได้เนี่ยมันคือการเข้าใจปมเขาเข้าใจวิถีของความเป็นมันว่าความรักของมันมันตีความจากอะไรถ้าเรารักกันจริงๆไอ้คนนี้ต้องพยายามที่จะเซิร์ฟความต้องการของคนที่ขาดความอบอุ่นด้วยถ้าเราเข้าใจปมของเขาดังนั้นเราอยากให้เขาติดปมของเขาแล้วไปจากเราสิดังนั้นเราต้องช่วยเขาพูดให้เข้าใจหน่อยได้ไหมเช่นฉันโมโหเพราะว่าเมื่อกี้แบบเล่นเกมหัวร้อนอยู่ก็เลยแบบพูดไม่ค่อยดีเออแต่มันไม่เกี่ยวกับฉันไม่รักเธอนะต้องขยายให้ฟังหน่อยว่าที่เราจะไปดูซีรีส์เนี่ยเรายังรักเธอเหมือนเดิมแต่เราจะขอดูซีรีส์ก่อนความรักคนละเรื่องกันนะความสนุกของการดูซีรีส์ก็คนละเรื่องกันนะขยายให้ชัดเพื่อให้ไอ้คนประเภทเนี้ยขาดความอบอุ่นเนี่ยเข้าใจว่าคนละเรื่องกันบอกเลิกประชดอย่างเงี้ยเราอ่านความต้องการเขาออกว่าเขาต้องการแสงในตัวเองเราก็ไปเติมให้เขาดิแพ้บ้างก็ได้ไม่เป็นไรเป็นคนง้อดิความรักมันสำคัญกว่าคุณค่าในตัวเขามันสำคัญกว่าหรือเปล่าถามตัวเองก่อนเอาคุณค่าเป็นที่ตั้งดังนั้นถ้าเราเห็นคุณค่าเราไปง้อเขาเราแพ้บ้างไม่เป็นไรไม่ใช่แบบว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วเราไม่ได้เห็นถึงคุณค่าของความรักเลยดังนั้นมันจะกลายว่าเราละเลยมันก็ไม่ใช่ความผิดเขาที่เขาจะไปมีคนอื่นเพราะว่าตัวเราเองที่ละเลยความรู้สึกเขาเราลืมมองเห็นความต้องการของคนคนนั้นว่าเขาก็ต้องการการดูแลนะเราก็ใส่ใจเขาบ้างสินี่คือทำให้ความรักมันยาวได้และจะไปอยู่กันจนแปดสิบได้มันก็คือต้องเจอความจืดจืดแล้วจืดอีกเซ็กก็คือแบบเบื่อจนแบบไม่รู้จะทำไงแล้วอะสุดท้ายเนี่ยมันก็คือการอยู่กันด้วยมิตรภาพการอยู่กันด้วยความแบบเข้าใจจริงๆดังนั้นใครที่อยากเข้าใจ ใครที่อยากรู้จักวิธีการอยู่กันกับคนที่เป็นปมประเภทเนี้ยของแฟนหนูอะค่ะ หนูจะต้องทำยังไงดีที่จะดึงเขาไว้อยู่กับหนูได้นานๆ ทำยังไงอยากให้เขาแบบรักหนูหัวปักหัวปั๊มขาดหนูไปนี่คืออยู่ไม่ได้อะลองนึกสภาพดิ คนเก่าเนี่ยเป็นสิบปีแล้วมันก็ยังเติมให้กูตลอด เมื่อไหร่ที่คนใหม่หมดความหลง เขาจะ flashback มาหาคนเก่าเลยว่าคือคนเก่าคือของดีของกูนี่หว่าที่ดูแลกูตลอดเออดังนั้นถ้าเรารู้จักปมของเขาเราจะทำให้เขาแบบปางตายเวลาไม่มีเราอ่ะใครก็ตามที่อยากปรึกษาอยากที่จะแบบเคลียร์ปมตัวเองหรือว่ารู้จักตัวเองเนาะทักเข้ามาปรึกษาที่ ไลน์ แอดด้านบนนะคะหรือว่าใครที่อยากที่จะแบบเออเดินเกมกับแฟนหนูแฟนหนูแบบติดสาวคนนั้นคนนี้ไปแล้วหนูต้องทำยังไงอยากรู้วิธีว่าจะเอาเขากลับมาหรือแม้แต่ว่าทำใจยังไงทักเข้ามาใน ไลน์ แอดตรงนี้เนาะลง detail เชิงลึกของตัวเองเนาะว่าเราจะต้องรู้จักตัวเองยังไงแล้วรู้จักเขายังไง